สวัสดีตอนตี 5นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะคะ กับรวมลาวของวันที่ 23 นะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าลาวพัฒนาเมื่อวาน น่าเสียดายนะคะ เข้าแค่ในตารางเนาะ 42 นะคะ เจาะหลุดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางนะคะลาว HD เมื่อวานได้กันที่วิ่งรูด 3 และ 9 นะคะ เด่น 3 วิ่งรูดเนาะ เจาะเข้าที่ 3993 นะคะ ในชุดเน้นนะคะ ตารางมา 3 ตัวเลยนะคะ 593 นะคะ สายวิ่งสายรูดสายเจาะยินดีด้วยนะคะ ส่วนลาวสตาร์ได้กันที่วิ่งรูด 3 นะคะ เน้นให้ 31 มา 03 พี่น้องจ๋ามาในตารางนะคะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยเด้อ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภยินดีด้วยนะคะ สำหรับแนวทางลาว HD ลาวสตาร์นะคะของวันที่ 23 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 ด้วยนะ แอดเปิดน้ำทิ้งไม่มีเสียงเข้าไปหรือเปล่าพี่น้องจ๋า ถ้าเสียงดังรบกวนก็ขออภัยหลายๆเด้อ ลาวเอ็กซ์ต้านะคะ เมื่อวานได้กันที่ 16 นะคะ ได้กันที่ 16 ชุดเน้นนะคะ 19 เนาะกลับหัวให้เป็น 16 นะคะ แล้วก็ตารางนะคะมา 61 61 แล้วก็ 67 นะคะ ตารางเด้งบนล่างนะคะ ส่วนลาวทีวีนะคะลาวทีวี นี้เข้าในตารางนะคะ 59 แล้วก็ 93 นะคะ ตารางก็มาบนมาล่างเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทาง แล้วก็มีโชคมีลาภเนาะได้บุญได้ล่างยินดีด้วยเด้อ ลาวเอ็กซ์ต้าลาวทีวีนะคะของวันที่ 23 จุดไว้แคปไว้นะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 9 กับหัวเป็น 6 นะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ลาวสามัคคีเมื่อวานได้กันที่วิ่งรูด 1 และวิ่งรูด 5 เนาะ 5 มาบนนะคะ 1 มาล่างใส่วิ่งใส่รูดยินดีด้วยนะคะ เน้นให้ 57 นะคะพี่น้องจ๋าเน้นให้ 57 เนาะมา 58 นะเสียดายนะคะ ตารางของเราไม่มี 8 นะคะ ส่วนลาวกาชาดได้กันที่วิ่งรูด 1 นะคะ เน้นให้ 15 17 18 ไปไม่ถึง 19 นะคะพี่น้องจ๋า สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดนี้ค่อนข้างหลุดยากเนาะตัวเด่นของแอดนะคะ ก็ลองนำไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะสำหรับลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า